พี่คะ จอดทำไมคะ ยังไม่ถึงเลยนะคะ
อ๋อ คือว่า ระบบมันรวนนะครับ ผมเลยจำเป็นต้องรับลูกค้าซ้อน ไหนๆก็ไปทางเดียวกันละ ผมขอรับลูกค้าอีกสักคนนะครับ
แต่พี่
อ้าวพี่ทำไมรับลูกค้าซ้อนแบบนี้ล่ะ แบบเนี้ยฉันไม่โอเคนะ
เดี๋ยวสิครับ คือระบบมันรวนนะครับ ผมเลยจำเป็นต้องรับลูกค้าซ้อน แต่เดี๋ยวลูกค้าคนนี้เขาก็ลงข้างหน้าละ แล้วเดี๋ยวผมจะรีบไปส่งคุณเลยนะครับ นะครับ
เอาแบบนั้นก็ได้ค่ะ
พี่คะ พี่ขับมาผิดทางหรือเปล่าคะ ที่ที่ฉันจะไปมันไม่ใช่ทางนี้นะคะ
ทางนี้มันเป็นทางลัดนะครับ เส้นหลักมันรถติด ผมไม่อยากให้คุณลูกค้าเสียเวลา ก็เลยพามาทางนี้ครับ
รถติดงั้นเหรอ ฉันทำงานที่นี่มาตั้งหลายปี ไปกับบริษัทตั้งหลายครั้ง รถไม่เคยติดเลย อีกอย่าง ทางนี้ที่ขับมาก็เริ่มเปลี่ยวแล้ว ไม่ได้การละ ต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลแน่ คุณคะ คุณจะไปไหนเหรอคะ
ไปหน้า
หน้ามอเหรอคะ ฉันก็ชอบไปที่นั่นเหมือนกันค่ะ ที่นั่นอ่ะของกินอร่อยเพียบเลยนะคะ นี่ค่ะ ฉันถ่ายรูปไปด้วยนะคะ
ขอโทษนะครับ พอดีเมื่อกี้มันมีหลุม ผมเลยต้องหักหลบ
ไม่เป็นไรค่ะ ขับระวังหน่อยนะคะ แถวนี้มันอันตราย
ครับครับ
คุณคะ แวะปั๊มข้างหน้าหน่อยได้ไหมคะ พอดีว่า ฉันปวดท้องอยากเข้าห้องน้ำอะค่ะ ตอนนี้ไม่ไหวแล้วค่ะ
ได้ครับได้
ข้างหน้ามีสวนสาธารณะพอดี ผมคิดว่าน่าจะมีห้องน้ำเดี๋ยวผมแวะให้นะครับ
คุณคะ จะไปเข้าห้องน้ำด้วยกันไหมคะ
ไปค่ะ
ขอบคุณคุณมากเลยนะคะ โชคดีนะคะเนี่ยที่คุณจับสังเกตได้ก่อนอะถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็เราสองคนต้องแย่แน่ๆเลยอะค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ คุณก็ระวังตัวหน่อยนะคะ คนสมัยนี้ไม่ค่อยน่าไว้ใจเลยค่ะ
คุณคะ ฉันรบกวนคุณอย่างหนึ่งได้ไหมคะ คือ ตอนนี้ฉันปวดท้องอยากเข้าห้องน้ำแล้วอะค่ะ คุณช่วยไปส่งหน่อยได้ไหมคะ ฉันไม่กล้าไปคนเดียวอะค่ะ ห้องน้ำตรงไปอีกนิดเดียวแล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวาแล้วก็ถึงแล้วค่ะ
ได้ค่ะ
คุณคะ เดี๋ยวคุณเข้าห้องน้ำที่สองนะคะ พอดีว่าห้องน้ำที่สามมันเสียค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวนะ ทำไมคนคนนี้ ดูคุ้นชินกับที่นี่จัง รู้ได้ยังไงว่าห้องน้ำห้องที่3เสีย อะไรจะบังเอิญขนาดนี้ รับผู้โดยสารซ้อนกัน2 คน แล้วยังไปทางเดียวกันอีก หรือว่า ทั้งสองคนรวมหัวกัน ต้องใช่แน่ๆ แบบนี้เราจะทำไงดีล่ะ ถ้าเราออกไปตอนนี้มีหวังไอ้คนขับรถโรคจิตนั่นเข้ามาดักรอหน้าห้องน้ำแล้วแน่เลย สวัสดีค่ะคุณตำรวจ
คุณคะ เสร็จหรือยังคะ
ใกล้เสร็จแล้วค่ะ ค่ะรีบมาเลยนะคะ
คุณคะ เสร็จหรือยังคะ คุณ เปิดประตูหน่อยค่ะ เป็นอะไรหรือเปล่าคะ นี่คุณ คุณคะ คุณ
ทำไมนานจังอะ
ก็มันยังไม่ออกมาสิ ฉันเรียกก็ไม่ยอมตอบ
ฉันจัดการเอง เปิดประตู เฮ้ย ไอคนเมื่อกี้ แกนี่มันไม่ได้เรื่องเลย ตามฉันมา
เฮ้ย พวกคุณถูกจับแล้ว มานี่
ใคร